สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรื่องงามยามดีนะครับ วันที่ 13 เมษายน 2564 ความฝัน ในวัยเด็กและวัยผู้ใหญ่ หลายๆอย่างก็บรรลุเป้าหมาย แต่ความฝันอีกอย่างหนึ่ง สมัยตอนเป็นเด็กคือ อยากมีไก่เป็นของตัวเอง ตอนจบป.6 ก็ ต้องย้ายไป อยู่กรุงเทพ เพื่ออนาคตที่ดี ไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพ แล้วก็ไปไปมามาเยี่ยมพ่อแม่ที่บ้านเกิด ช่วงโควิดก็มีเวลาเยอะ ทำโน่นทำนี่แล้วก็ยังมีเวลาเยอะ ก็เลยเติมความฝัน ที่อยากมีไก่เป็นของตัวเอง ก็ได้สร้าง ฟาร์มไก่เล็กๆแบบธรรมชาติ ไก่ก็เป็นไก่พันธุ์พื้นเมืองจังหวัดสุรินทร์ พ่อพันธุ์ก็ได้จากศูนย์วิจัยนะครับ ซื้อต่อจากฟาร์ม ที่นิคมอำเภอปราสาทนะครับ ก็ แม่พันธุ์ก็ประมาณ 4-5 เดือนแล้ว พร้อมจะ วางไข่นะครับ แม่พันธุ์5ตัว ตัวผู้อีก1ตัวนะครับ ก็ลองดูว่าเขาจะ เข้าไปนอนในเล้าไก่ไหมนะครับก็ยังเป็นเล้าไก่เล็กๆนะครับ ได้พี่ชายแล้วก็เพื่อนมาช่วยกันทำนะครับ ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% เหลือ ประตูทางเข้านะครับ ใช้วัสดุที่มีนะครับ ไม่ต้องเสียเงินซื้อสักบาทนะครับสำหรับเล้าไก่ ล้อมรอบด้วยธรรมชาตินะครับ ก็น่าจะทำให้ไก่ แล้วก็เจ้าของมีความสุขนะครับ ด้วยเวลาเราไม่ค่อยมีเวลาดูแลไก่ก็ ให้เขาหากินเองแล้วก็อาหาร น้ำมีพร้อมนะครับ ก็เลยเป็นการเริ่มต้นเลี้ยงไก่ ด้วยไก่ สาวนะครับ แล้วก็ลองมาติดตามดู ว่าเขาออกลูกหลานมา กี่ตัวนะครับพรุ่งนี้ก็ จะเอาไก่ของพ่อตัวเล็กประมาณ1 เดือนกว่าๆอีก9ตัวมาทยอยมาปล่อยให้อยู่ตรงนี้นะครับ คืนนี้ก็ คงต้องจับขังไว้นะครับ ก็ มาลองดูว่า คนอยู่กรุงนานนะฮะจนถึงวัย52 ปีมาเริ่มเลี้ยงไก่ ว่าจะเป็นยังไงจะประสบความสำเร็จไหมนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ